สวัสดีครับทุกคนครับคลิปนี้เราไปที่ ตลาดพลิ้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองขับผ่านเส้นทาง บรรยากาศของตลาดพลิ้วนะครับสังเกตทาง ซ้ายมือนะครับซ้ายมือก็จะเป็นตลาดสดของตำบลพลิ้วอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีนะครับบรรยากาศอาจจะเงียบเหงาเพราะว่าเป็นช่วงสายแล้วนะครับผมผ่านมาก็เลยถือโอกาสเก็บบรรยากาศมาฝากกันในช่วงสายๆนะครับ ใครที่เดินทางมาจันทบุรีก็ อาจจะมาเที่ยวอำเภอแหลมสิงห์ก็อาจจะต้องผ่านตลาดพลิ้วซึ่งในนี้ก็จะมีของ มากมายให้เราได้เลือกกันทั้งอาหารต่างๆนะครับมาเลือกซื้อกันได้นะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ